คะว่า
อืม
เวลา พิจารณานะคะ
อืมอืม
ก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมจิตมันแสดงอาการปรุงแต่งให้เราเห็น
อืม
พอเห็นแล้วก็คิดว่าไม่มีตัวตนนะคะมันไม่มีตัวตนจริงๆและมันก็ดับไปเองไม่ว่ามันจะปรุงแต่งอย่างไร
อืม อืม อืม
ก็มันดับเองเราไม่ต้องไปบังคับมันก็เลยเห็นว่าอ๋อเราไม่มีเราจริงๆไม่มีตัวตนจริงๆค่ะเขาทำหน้าที่ให้ดูเหมือนแสดงละคร
อืม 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 เออ
ค่ะอย่างนี้พิจารณาถูกไหมคะ
ถูกเลยอย่างนี้นะ อย่างนี้ถูกอย่างยิ่งเลยแล้วเนี่ย เพราะว่ายังไงมันก็เป็นแค่มายา ร่างกายมันเป็นเรือนพักของจิต เป็นมายาที่มันแสดงเรื่องไป ไม่มีความจริงเลยมั้
ค่ะมันจะดับไปเอง
นั่นแหละมันก็จะเกิดขึ้น แล้วมันก็จะดับไปเอง ไม่มีเจ้าของ
ค่ะ
ไม่มีใครเป็นเจ้าของตัวนี้บังคับบัญชาไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
นั่นแหละถูกต้อง แล้วก็ฟังควบคู่ไปเรื่อยๆปล่อย สงสัยก็ไม่ให้สงสัยให้ปล่อยลูกเดียวอย่าให้จับจิต
ค่ะ
อย่าให้จิตมันจับได้ว่าเราสงสัย ร่างกายอยู่ถึงขนาดนั้นเลยนะทำมันถึงจะเดินหน้าไปเรื่อยๆคือเรื่องใหม่ขึ้นก็เรื่องใหม่ไปเลยอย่าให้มันไปทวนต่อไป เห็นแค่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนี้นะนี่แหละทำมันอยู่ตรงนี้ นี่ตรงที่พูดนี่ที่ไม่มีเราเป็นเจ้าของเลยดีมาก
แต่บางทีก็ไม่ทันก็พยายามทำความคิดมาเราห้ามความคิดไม่ได้แต่ว่าพยายามที่จะ
นี่ฟัง ไม่เกี่ยว
ทันความคิด แต่ก็บังคับเขาไม่ได้เราก็บังคับตัวเราไม่ได้ก็เลยคิดว่าไม่มีเราไม่มีเขา อ่า
ทันไม่ทันก็มันลูกเดียว นี่คือการแก้ จิตที่มันบอกว่าเราไม่ทันตัวมันนั่นน่ะ ตัววิชานั้นคือพูดว่าบางทีก็ไม่ทันบางคนแก้ไม่ได้บ่
ค่ะ
พอหลวงพ่อพูดไปทางนี้เขาไม่เก็บไปวิเคราะห์อะไรแบบนี้ ทันมั่งไม่ทันมันปล่อยลูกเดียวเนี่ยทันมั่งไม่ปล่อยไม่สนเอาตัวทันตัวทันแค่รู้แล้วก็ปล่อยอีก
ค่ะ
ทำอย่างนี้นะเข้าใจไหม แล้วมันจะเห็นฐานเองมันต่อไปมันจะทันทุกเรื่อง แรกๆเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้แหละทุกคนพูดอย่างนี้หลวงพ่อแก้ให้ใน ไล่สด
ค่ะ
นะใช่ไหมเมซี่หลายคนพอ รู้อย่างนี้ร้องอ๋อเลยนะเราไปหลงมันเล่นกลมันเล่นสอกกลับให้เรานะ บางทีทันบ้างบางทีไม่ทันบ้างอย่างนี้นะเขาพูดอย่างนี้ แต่ก็ไม่ใช่เราหรอกหลวงพ่อว่านั่นมันแค่มายาของความคิดจิตตสังขาร นั่นแหละคือตัววิชา ตัวอยากให้เขาทุกข์เวลาเขาบ่ทันแล้วเกิดความ ไม่พอใจตัวเองก็มีบางทีเกิดน้อยใจก็มีบางทีนะ ครูบาอาจารย์บอก ทำไมเราไม่ตั้งมั่นให้มันอยู่อารมณ์เดียวนั่นแหละมันผิด ทันไม่ทันปล่อยลูกเดียว เพราะนั้นมันจะเป็นตัณหา ต่อไปนะ ทุกอย่างขึ้นปล่อยทุกอย่างขึ้นปล่อยปล่อยเลย เขาไปฟังดู บางคนฟังแค่เดือนเดียวจากโกรธเยอะๆ เขาเขียนมา เขางงตัวเอง ความโกรธหายไปไหนไม่รู้ขณะไม่ได้ฝึกอะไรแค่ฟังอย่างเดียวเขาบอก คนที่อยู่โคราชเป็นผู้ชาย ตื่นขึ้นมาตั้งใจฟังขับรถก็ฟังอะไรก็ตลอดเลยเขาบอก ประมาณเดือนหนึ่ง ความโกรธหายหมดอันนี้ก็อารมณ์ร้ายเหมือนกัน เลยนอบน้อม หลวงพ่อแบบว่า ขอบคุณนะที่หลวงพ่อมาชี้แนะเขาบอกไม่นั้นเขาคงจะไม่ได้เป็น คนมาจนถึงวันนี้ เขาอาจจะได้ติดคุกสักวันใดวันหนึ่งแต่ทุกวันนี้คนนั้นตายไปแล้วเขาบอกนะ แค่ฟังนั่นนะเห็นไหม แล้วก็มีคุณครูใช่ไหม อยู่หนองคายแล้วพยาบาลเนี่ย ก็เริ่มฟังแล้วก็คนเฒ่าคนแก่ฟังเยอะ ฟังเยอะแล้วก็ หลายคนที่ไปหาหลวงพ่อก็บอกว่าเขาไม่เคยได้ยินได้ฟังมานี่ แล้วไปทำแล้วมันได้ผลคนเฒ่า มันได้ผล มันได้ผลเขาก็เลยทำอันนี้จะให้เห็นตัวเองเด้อ ยังมีความเมตตาบอกพระเจ้า อย่าให้ไปเฮ็ดให้มันได้ ทุกข์บ่เป็นคน <laughs> มีไฟสบายเลย <laughs> อันนี้มีลูกอยู่วันนี้ อันนั้น
มีค่ะทั้งลูกทั้งหลาน
โอ้ แฟนกับเจ้าอยู่แล้วเนาะ มันก็ธรรมดาลูกหลานเฮาเนี่ยแล้วหลวงพ่อจะมาบอกปล่อยแฟนกับบ่แม่นนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฮักอยู่นะ
ก็
ฮักได้แต่ฮักให้เป็นเท่านั้น
ฮักบ่แบ่ง
ฮักได้ทุกอย่างแพงได้แม่นบ่
ค่ะ
คันบ่แพง แฮงเก่งบาด <laughs> บ่ได้มาเกิดเลย
อืม
ก็แพงได้มันเป็นธรรมชาติของใจบ่มีไผฆ่ามันได้ดอก แต่มันสิจัดการจัดสรรให้เฮาเองเวลาเฮาเข้าใจในธรรมมันสิบ่ทุกข์เวลาเขา เป็นหยังมาหรือเฮาเป็นหยังมากอะเฮาก็ปล่อยได้เลยบ่ต้องมาห่วงผู้ใด ยิ้มเบิดมื้อ ถ้ายังมีความห่วงเขาไปใส่มากก็ห่วง ถ้าลูกหลานกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังห่วงเลยเนาะจักมันสิเฮ็ดตัวจังใดจักมันสิมันเป็นผู้ชายให้คักมันบ่
ค่ะ
มันสิไปฆ่าไปตีผู้ใด ห่วงแล้วมันนอนก็บ่หลับมันบ่มาหรือยังเราจอบแต่ประตูบ้านดังแคลกนั่นมาแล้วเพิ่นว่าเด้จังนอนหลับบางคนพ่อแม่เนาะ ทุกข์ได้ ยากอยู่นี่ละห่วงตัวนี้มันหนักอีก ก็เลยต้องเอาธรรมะเพราะว่าเฮาบ่ได้ห่วงแค่ชาตินี้ชาติเดียวดอก พูดหลังๆนี่บ่รู้เขาเป็นหยังเกิดเป็นคนเป็นบ่รู้เท่าใดแล้ว ลองมาพิจารณาตามนะจะพูดให้ฟัง ความรักลูกรักหลาน ไม่ได้ชาติเดียวเด้ โยมหักมันไปชาตินี้ ชาติหลังๆมันก็เป็นที่ละ
ค่ะ
เป็นแบบนี้แหละ แพงบันไดชาติหลังๆนะถ้าโยมบ่แพง มันมีความเป็นกลางนั้นโยมเริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นมาเนี่ย ชาติหลังมาก็พัฒนาเพิ่มพูนขึ้นมาอีกแล้วมาชาตินี้ต่ออีกบัดนี้ ใจอยู่ระดับไหนตอนนี้ ถ้ายังไม่ปฏิบัติอยู่ระดับไหนสังเกต เพราะชาตินั้นที่ผ่านมามันอยู่ระดับนี้บรรลุเป็นคนเป็นสัตว์ละ ต่อไปที่เพิ่มมันขึ้นบัดนี้ ก็คือความห่วงบัดนี้ ให้ไปเห็นความห่วงลูกห่วงหลานแล้วตัด เอาอย่างตัดเลยนี่ บางคนฮอดบ่อยากพิจารณา ท่านพิจารณาแล้วความพลัดพรากมันคิดขึ้นมาทีเดียวก็สะดุ้งตกใจบ่เป็นมงคลเพิ่นว่านะ พิจารณาว่าจากกันบ่เป็นมงคลพิจารณาตัวอื่นดีกว่าเพิ่นว่าได้มันก็เลยบ่ลงจิตมันย่านคนที่หักที่แพงเลย ไปก่อนมันต้องไปก่อนเขาบางทีผมเป็นแม่เป็นพ่อคิดได้แค่นี้ละ ว่าได้จะคิดให้ว่า ตัวเองน่ะ สิอยู่เฮิงๆไปจังซั่นหรอก หรือลูกหลาน น่ะ สิอยากให้เขาจนเฒ่าจนแก่ในความคิดน่ะนะ หรือทำให้เขาเจ็บเขาป่วย ก็อยากไปป่วยแทนเขาเปลี่ยนกันเหมือนว่านะนี่ความรักพ่อแม่เป็นจังซั่นนี่ เห็นเขาเจ็บก็โอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลเขาห้องไห้มันทรมานมันทุกข์ ดีคนที่ไม่มี สามารถสลัดทิ้งแล้วไปเลย นิพพานได้เลย เป็นสิ่งที่ประเสริฐนะคนที่ไม่มีเนี่ย อดีตชาติเนี่ยเคยเป็นอะไรมาหนึ่งอาจจะเป็นพวกที่ทรงสมาธิ เนี่ย ทรงฌานเลยไม่หวังคู่ พวกนี้อาจจะเป็นพระ พวกนี้นะ หรือ เป็นผู้ถือศีล พวกนี้ที่เป็นอย่างนี้ไม่มีข้อมีความบางทีเขาตัดกามมาตั้งแต่อดีตชาติเกี่ยวกับมีคู่มีเมียนะนี่แต่อดีตเขาเด้ เขาก็เลยบอกฝักใฝ่ไปเลยนะไม่ฝักใฝ่ถึงฝักใฝ่ก็มันบ่ถือใจก็บ่เอา แค่นั้นเอง <laughs> ก็เลยผ่านมาแบบนี้ถือว่าประเสริฐอีกคนจำพวกหนึ่ง แล้วก็ไม่มีห่วงนะ ถ้าปฏิบัติธรรมอยู่มีสิทธิ์บรรลุธรรมแล้วก็บ่ได้กลับมาเกิดนะ
สาธุ
ปฏิบัติเบิ่งเอาเด้อไปฟังบ่อยๆถือว่าเจอหลวงพ่อก็ถือว่าโชคดีแล้วละ
ค่ะ
เราลองไปฟังดูเอา จะปล่อยเวลานะ นาทีเดียวก็มีค่าเด้อจะบอกให้ ไปท่องว่าเลิศนอนกันนาทีเดียวก็มีค่า หรือวิหนึ่งก็มีค่าสำหรับเรา ถ้าเราพร้อมที่จะออก
ค่ะ
อย่ามาหลอกอีก นะอย่าให้มันหลอก ถ้ามันหลอกอีกบ่ได้มีโอกาสมานั่งฟังกันสิเด้
คันเฮาบ่อยากให้มันหลอก เฮาสิหลอกมันดีวะ
ดีสิเขาหลอกมัน <laughs> ดีสิเขาหลอกมันขึ้นนะ กูเชื่อมึงแต่กูบ่เฮ็ดตามมึง
ค่ะ ค่ะ
มึงบอกกูไปเอากูไปอยู่แต่กูบ่ทุกข์แต่ว่าจะให้คนอื่นทุกข์
ค่ะ
เวลาเราทำอะไรเด้อข้อนี้สำคัญ เวลาเราจะพูดอะไรอย่าให้คนอื่นเขาทุกข์กับเรานะ จะเป็นบุญอย่างยิ่งเลยถ้าเขาพูดออกไปเขาทุกข์ คนอื่นหรือตัวเราก็จะทุกข์ตามสิ่งที่เราปล่อยวาจาออกไปเด้อ ลองไปเห็นบ้างเจ้าจะได้บุญหลาย เมื่อพูดออกไปแล้วคนมีความสุข คิดเอาข้อเดียวเท่านี้แหละ พูดออกไปทำให้คนมีความสุขอานิสงส์บุญจะไหลเข้าหาคนนั้น จำไว้เด้ถือกิเลสหลอกแล้วไม่ต้องไปหาให้แต่คนเลยเนาะ โอ้ยก็บอกไว้ละหาให้แต่คนหาแต่บ่พอใจแต่คน บางทีก็ย่านเขาเรื่อยๆได้บางทีเนาะเอากันเลย มันนี่แหละคือกิเลสมันน่าเกลียด น่าเกลียดมากเลย คือเวลาเห็นแล้วน่ะมันเห็นตัวมันแล้วน่ะ คือครูแก้วว่าแล้วเนาะ
ค่ะ
หลอกมันขึ้น
ค่ะ
นะ
เอ๊ะหลวงพ่ออัน เวลาเฮาอยู่ซื่อๆนี่มันเป็นหยังคือบ่คิดอิหยังมันคือคนโง่นี่แหม
ดีแล้วมันบ่คิดนะ
แม่นมันหรือเฮาคะ
มันสิมีเฮาเด้อหาเบิ่งดูมองใดล่ะ
ค่ะ
ถามมันเบิ่งดูมองใดเฮา
จักสิถามมันจั่งใด
เด้อเบิ่งหนังดูนี่
ว่าลางเทื่อเฮาเบิ่งก็
นี่เด้
คือมันอยู่ซื่อๆมันละบ่คิดอิหยังคือคนโง่นี่แหม
นี่เด้ เบิ่งหนังนี่ก็คือกัน
ค่ะ
ของโยมแก้วบ่เพิ่นว่านะ เวลาบีบๆอ๋อเขาเจ็บอ๋อมึงจะเจ็บตีเราก็จะเจ็บแล้วนะแค่นี้ได้มันแก้กันนะนะลองยิ้มมันต้องเจ็บป่ะ บีบเข้าไปจี้จี้จี้เจ็บเป็นมา
มันก็เจ็บ
จะเจ็บแม่คันเป็นกูบอกมันนะ
อืม
จะเจ็บคันเป็นกูนะ นั่นแหละจิตมันหลอกเขาเนี่ยตอนนั้นเขาบ่รู้ นี่แหละทิฏฐิมานะอย่างนี้เขาพยายามโน้มตามมันเด้ ไหลตามมันนะแต่จะเชื่อมันได้จิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันว่ายังไหลได้แต่ดูมัน
ให้เป็นผู้เบิ่งมัน
มาเลยก็เอาปัญญาสวนของเราโอ้มันคือเก่งแท้เนาะ มันคือตัวกูได้คักแต่แค่นั้นละสักพักมันจะหายวับไปเลยเด้ ไอ้ที่ไม่คิดนั่นแหละมันคิด อันที่คิดบางทีมันไม่ได้คิดเลยมันกลับกัน สังเกตดีๆเด้อ
ค่ะ
ไปแก้เอา ไอ้ที่ว่าเราไม่ได้คิดบางทีมันคิด แน่นอน คือความคิดเนี่ยมันจะมีตลอดเด้เขาต้องสังเกตเด้ ไอ้ที่ว่างๆก็มีอยู่ไอ้ตัวว่างนะเขาเรียกว่า มันอยู่ในสภาวะแห่งฌาน ฌานตัวนี้จะแก้ไขเขาได้เบิด เหมือนมันคิดคิดคิดอยู่แต่มันมีความว่างตลอด ไอ้ตัวนี้เห็นไหม ขณะเขาคิดนะเบิ่งคือบ่ได้คิดนี่แหละสังเกต มนุษย์ที่ยังไม่ตายจะมีความคิดไหลตลอด พุทธองค์ว่านะเหมือนลูกโซ่ ถ้าเราไม่เห็นตัวนี้เราก็คิดว่าเราเหมือนไม่ได้คิดแต่ขณะเรามองไปเห็นปะ สมมติเขามองไปเนี่ยโยมแก้วมองไปเนี่ย ต้นเสามันเห็นก่อนเขามันรู้ก่อนเขาได้เนี่ยแต่เขาคือว่าไม่ได้คิดว่าต้นเสาเลยนี่ แต่ในมโนภาพมันบอกว่าต้นเสาหรือหลวงพ่อใช่ไหม เห็นใบไม้เห็นว่า สีเหลืองสีเขียวมันไหลมากว่ะ เวลาหลับตา มันก็จะมโนภาพปรุงพวกนี้มันต้องเข้าใจมันได้ดีนะมันจึงจะรู้ อย่าให้มันหลอก ทุกคนยังมีชีวิตอยู่เขาจะใช้ความคิดตลอด นะ มีช่วงว่างอยู่ครึ่งวิแต่สามารถทำให้จิตนี้ มีแห้งหลาย แค่ครึ่งวินะว่างคิดนะไอ้ว่างตัวนั้นแหละเขาเรียกว่านิพพานเห็นไหมเห็นช่วงที่มันดับมันว่างนะแล้วมันก็ต่ออีกเห็นไหม ตัวนั่นแหละเขาว่า เห็นว่างนิดเดียวแค่ครึ่งวิแต่เป็นนิพพานน้อยๆนะเป็นว่านะเห็นว่าแค่นิดเดียวนะ นิดลีเด
งูแลบลิ้น
มันหลอก <laughs> นั่นแหละ เห็นชัดขนาดนี้นะ แต่ว่าน่ะเวลาเราไป บางคนเขาพูดว่าครูแก้วมั่งว่างๆอยู่คือบริคิดหลายคนนะที่อยู่ในไลฟ์พูด หลวงพ่อว่ามันทำงานตลอดให้ไปดูดีๆเราสังเกตมันด้วย ขณะที่เราพูดออกไปเนี่ยมันทำงานตลอด เราเหมือนไม่ได้คิดแต่ขณะพูดมันก็คิด ทุกอย่างเป็นความคิดหมด มันจะสงบนิ่งอยู่เวลาเราหลับ ไม่เห็นกายเลยมันบอกมีใครนิ่งแบบเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่ในโลก กลางคืนเนี่ยละลับนี่ มีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมช่วงหลับใหม่ๆไปสักพักอยู่ประมาณ เหมือนเฮาอยู่ในโลกแต่มีตัวรู้ตัวหนึ่ง ที่มันเหมือนว่า รู้ลึกมากเลยเนี่ยนะบ่สามารถที่จะจับสภาวะได้เลยตัวนั่นนะ ตัวจิตมันพัก นอกนั้นพอมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม คิดตลอดนั่นละ
ตัวคิด
ตัวจิต เขาเรียกว่าภวังค์แห่งความลึกของจิตเนี่ยตัวนอนหลับมันเข้าภวังค์ลึกมากนั่นนะ